สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสร้างอุ๋ยเก่าครับผม เมื่อนี้ครับอยู่บ้านละมวงครับ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ภารกิจลากรถคือเก่าครับ นี่ครับรถโมปูนครับ ตะแคงครับผม เพื่อนเอารถไถมาลากเลยครับลากบ่ขึ้นครับติดต่อสร้างอุ้ยครับมาทันทีครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดฝากน้ำพีน้ำนองคือเก่าครับ บ่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลครับ ไปให้ได้เบิดครับกิ่งกลางปรึกษาสร้างอุ้ยได้เลยครับผม รถเกี่ยวข้าวรถแมคโคร รถบรรทุกครับติดลมตกสาตกข้องครับช่างอุ้ยช่วยได้ ตำแหน่งบ่ให้ปานใดครับมื้อนี้ อาศัยต้นไม้ครับ ค่อยๆขึ้นมาครับผม เบิ่งคือง่ายเลยครับแต่บ่ง่ายครับผม ยางเขามาครับ สองกิโลครับ
ตัดขาดยังไงตัดขาดนะ
คาดเป็นอย่างไรพี่
คันเบาดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งให้นะ
ขาดโลออกไปจะนอน
ฟังนี่ครับเก็บอุปกรณ์ครับผม เก็บอุปกรณ์ ช่างต้าช่างบอย ช่างตั้งครับ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม โครงการโคกหนองนาครับ ถ้าไปดินครับมีโอกาสคาดใหม่ครับ อ่า ค่าสมสีแพงกว่าค่าลากครับ พิจารณาดีกันครับขอลงมือนะครับเด้อ เปลี่ยนขาดที่หนึ่งก็อาจสิเบิดเป็นหมื่นครับ แต่ว่า จ้างค่าลากบ่หลายปานใดครับ พอไปพอมาครับราคามิตรภาพครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด คนละครับมือใหม่ครับ ช่างอ้วนครับ ช่างตั้ง
คนขาดให้เรานำเลย
ได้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  เปลี่ยนเครื่องไหมครับ เสียงอาจจะหวานจักหน่อยนึง เครื่องเก่าเรียบร้อยครับ ได้เครื่องมาใหม่ หก เอช อี หนึ่ง ที่ เป็นเครื่องเก่านอกครับผม รอบนี้หมดไปแสนกว่า กำลังม้วนสลิงเขาครับ ยางเขามาเกือบสองกิโลครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับว่ารถโม่ครับเพิ่นสิขยับได้บ่ เพราะว่าสร้างไว้ถือกินคาดใหม่ซะเหลือเกินครับ สงสัยงานสิงอกครับ รถ ลากขึ้นมาแล้วครับแต่กลับบ้านบ่ได้ครับ <laughs> สงสัยคาดใหม่ครับผม เรียบร้อย อ่าพิจารณาดีๆก่อนครับก่อนที่สิดินครับกระดินฟื้นไปครับคาดใหม่ครับ ทางที่ดีครับปรึกษาช่างวิดีกว่า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ดครับ ปรึกษาหารือครับ บ่จ้างบ่เป็นหยัง คือเป็นแนวนี้ปะ เป็นหยัง
มันเล็ง
ฮะ
มันเล็งเอง
ห่วย มันผีเข้าเหรอที <laughs> โอ้
เป็นเป็นบนมือได้มือหนึ่ง
มันเล่งเองดิ
เออมันเล็งเองมัน
ห่วย บ่ไหวเด้นี่ มันทางนาเป็นสาเด้ครับนี่ <laughs> โอ้สตาร์ทเครื่องไว้เร่งเองครับ ว่าเป็นผีเขาครับ <laughs> ดับเครื่องพักหนึ่งทิมไว้สตาร์ทไม่ปกติครับ แบบใดวะ
เองเองมากสามสี่เทื่อ
ฮะ
สามสี่เทื่อเลย
เป็นอย่างมันเร่งเองนะ
เนี่ย
โอ้ยมาสร้างว่า
นี่คือ จอดไว้จังซี่ครับ จอดปื๊ด
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ ห่วย
ขันคนบ่หลายนี่เลียนเลย
อยู่ผู้เดียวนี่ผมเรียนเลยเด้นี่ บ่คันเจ้าครับไปนำทางมันเร่งเองบ่
มันเล็งมันเล็งครับ
มันเร่งแต่เวลานี่นะ
ครับครับ
ห่วยผมว่าแต่เวลาขับไปนำทางมันเร่งซ้ำนี่ คันอยู่ผู้เดียวสิบ่เรียนเลยบ่ครับ
ฮะ
แม่นผีหลอกเถอะ
ตกใจเลย
<laughs> รถเลี่ยงเองครับ อันตรายแท้ ดับเครื่องก่อนปะเดี๋ยวให้น้องตั้งค่าให้ครับ เดี๋ยวลองรถฉากคัดเบิ่งก่อนครับผม เพราะว่าเพิ่นดิ้นแล้วครับคาดมันใหม่ครับ สงสัยติดเรียบร้อยครับ โอ้ ยันเกเด ช่างบอยครับมุดเข้าไปครับ รับแรกรถคาดมันก่อน กันบ่คือกะ พุ่นละ เขาโล่งหมอ ช่างบอยคือบ่ละ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนคาดไหมป๋า เปลี่ยนคาดไหมครับคาดเจ้าใหม่ไว้เหรอ คือสิเหลือแต่โค้งมันนี่แหละ เรียบร้อยเรียบร้อยโทรบอกเจ้านายเลย เพราะอันตรายครับหน้าฝนครับ นี่ครับ ไม่ง่ายดังที่คิดเลยครับ ส่วนรถวินจอดนี่ครับเตรียมตัวกลับบ้านครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเที่ยวจังไดต่อ อ่ารถโม้ปูน คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ครับ ลาไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ